สบายดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่เตฟุลชาแนลซึ่งมือวันนี้เราจะพาทุกคนอ่ามาย่ามกับเนาะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะพะเจ้าได้ไปใส่กับไว้เมื่อวนนี้เราจะมาย่ามว่ามันจะได้ตัวอีสังเขาไปเบิ่งกันตอนนี้กําลังมาหอดอะาแคมห่วยพอกับสุดทายเราจะใส่แคมห่วย ตัวนี้มันห่วยที่เขามาใส่เนาะเขาจะใส่เรียบขึ้นไปตามห่วยเนี่ยเอาเบเบิองหลังทําบิดเห็นว่ามันจะถือบ้องซึ่งหลังทําิดเขาใส่หนี่ เวลาเอาใส่กับพวกนี้เราจะใส่หม่องที่มันเป็นมันเป็นขอนขอนไม้หรือใส่ตามแหบหินหรือใส่วันไหนที่กะว่าจะมีตัวสัตว์สัตว์น่อยง่างผ่านเนาะซึ่งมืันนี้เาอามม่พึ่งนี่คือผลงานของด่างทมิตของเรา จะทุระกันดานนิน่อยหนึงเนี่ยยุบ้านเขาเป้นตัวจอนเนาะซึ่งจะเป็นตัวลักษณะแบบนี้เป็นสัตว์กัดแทะจะเป็นพวกตระกูลหนูตัวนี้ถือกอ้าโดดแล้วเนาะล้างทมิดถือว่ามานในมานึ่งตัว